อาณาจักรแสนล้านกาย-ฮารุ ใช้กระเบื้องแผ่นละ สอง ล้าน สร้างคฤหาสน์ แต่งงานกันมา สิบสาม ปีแล้ว แต่ความหวานยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน สำหรับกาย รัชชานนท์กับฮารุ สุประกอบ ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้เปิดบ้านสุดหรูหลังโตให้ได้ชมกันเต็มๆผ่านทางรายการตีท้ายครัว เดิมทีบ้านหลังนี้เมื่อก่อนจะเป็นบ้านสองหลัง แล้วเอามาเชื่อมกันเป็นหลังเดียว เมื่อถามว่ามูลค่าเท่าไหร่ กายบอกว่าแสนล้านบาท ทำเอาพิธีกรถึงกับขำออกมาพร้อมกับบอกว่าให้คุยไปเลย ด้านกายบอกว่าก็คนนู้น ห้าสิบ ล้านบาท คนนี้ หนึ่งร้อย ล้านบาท สามร้อย ล้านบาท ห้าร้อย ล้านบาท รวยกันเหลือเกิน แต่ผมรวยกว่า เอาแสนล้านบาทไปเลย คุณจะไปรู้อะไร กระเบื้องแผ่นนี้แผ่นละ สอง ล้านบาท เริ่มจากห้องกินข้าวก่อน ซึ่งเดิมทีเป็นสนามหญ้ามาก่อน ก็เลยมาคิดว่าจะทำยังไงให้บ้านสองหลังนี้ได้เชื่อมกัน จนกระทั่งฮารุได้ไปหาแบบมาให้สถาปนิกดู จนกลายมาเป็นห้องรับประทานอาหารสุดหรู ทั้งนี้บ้านดังกล่าวเดิมเป็นบ้านสองหลัง ที่ซื้อแล้วมาปรับปรุงใหม่ให้เชื่อมต่อกันเป็นหลังเดียว โดยในการปรับปรุงนั้นทำหลายอย่าง ทั้งประตูบ้าน ซึ่งเฉพาะตัวที่จับประตูก็อันละ แปดหมื่น บาท ซึ่งกายบอกว่าตอนแรกไม่รู้ว่าราคานี้ ในส่วนตัวบ้าน กายยังได้พาชมห้องที่เก็บงานศิลปะ ซึ่งมีทั้งภาพวาดและจานสวยที่แขวนผนังโชว์แบรนด์ ฟอร์นาเซติ กายยังได้พาชมห้องน้ำที่ทำใหม่ โดยใช้งบไปราว ห้าแสน บาท ซึ่งบอกเลยว่าสวยมาก รวมๆแล้วใช้เงินเพื่อบ้านหลังนี้ไปราว หกสิบ ล้านบาท ที่ผ่านมาฮารุที่เป็นภรรยาสายเปย์ควักเงินในกระเป๋าซื้อรถหรูป้ายแดงให้สามี และได้โพสต์รูปส่งกุญแจรถให้กายลงโซเชียลกับแคปชั่นที่ลงท้ายสุดหวานว่า love you เท่าจักรวาล กาย รัชชานนท์สุประกอบ นักแสดงหน้าหล่อที่มีดีกรีเป็นถึงเจ้าของธุรกิจ เพราะกาย รัชชานนท์เคยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่า เขามาสานต่องานของครอบครัวที่มาลงทุนไว้ธุรกิจโรงแรม ซึ่งนอกจากธุรกิจครอบครัวที่อยู่ในลาวแล้ว กาย รัชชานนท์ยังเป็นเจ้าของช่อง YouTube ร่วมกับฮารุ สุประกอบ นอกจากนี้ กาย รัชชานนท์มีธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารด้วย ชื่อบริษัทพีนัทการ์เด้นจำกัด